เนื้อหาเป็นต้นฉบับน้อยมันเกิดจากอะไรครับไม่ว่าเราจะก่อนได้ตั้งค่า หรือเราได้ตั้งค่าเสร็จแล้วเนี่ยเนื้อหาเราถ่ายเองสมมติว่าเราถ่ายประมาณ 20 นาที เป็นเนื้อหาแล้วเรามาตัดเป็นคลิปสั้น ตัดเป็นคลิปยาว ตัดในโปรแกรมต่างๆเนี่ยบางคนจะเก่งตัดต่อแล้วก็มาตัดมาตัดมาตัดลงวันละคลิปลงวันละคลิปลงวันละ2คลิปคลิปเดิมซ้ำๆเดิมๆแต่มีเนื้อหาเดิมๆซ้ำๆแต่มาลงในช่องอย่างเช่น ลงในโปรไฟล์เราก็สร้างรายได้ ลงในเพจเราก็สร้างรายได้โอ้เขาเรียกว่าเนื้อหาเดิมๆซ้ำๆมันไม่ไปไหนมาไหนลงครั้งแรกไม่ผิดนะลงครั้ง2ก็ไม่ผิดเขาเรียกว่าเกิดการสะสมพอเกิดการสะสมเนี่ย AI ก็จะประมวลผลแล้วว่าเธอมันเป็นเนื้อหาเป็นต้นฉบับน้อยนะเธอไม่มีเนื้อหาที่จะปรับปรุงและพัฒนาในช่องของเธอคือมันเป็นที่มาบอกว่าโดนปิดกั้นการมองเห็นยอดวิวน้อยคนดูน้อยคุณยังลงคลิปเดิมเสื้อผ้าเดิมๆเนื้อหาเดิมๆกินข้าวแบบเดิมๆสุดท้ายก็จะเป็นเนื้อหาที่มันเป็นต้นฉบับน้อยแล้วคนอื่นแล้วก็จะมาดูยังไงก็ AI แล้วจะดันให้คนอื่นเห็นแล้วก็ดันไปโชว์หน้าฟีดของคนอื่นได้ยังไงคือวิธีแก้นี่ก็คือบางคนต้องไปลบคลิปนะครับลบคลิปบางส่วนก็ได้ลองเพิ่มเนื้อหาแบบไหนครับถ่ายครั้งหนึ่งแล้วก็จบแล้วก็ลงไม่ต้องไปตัดต่อมากเกินไปแล้วก็ไลฟ์สดเพื่อเพิ่มเนื้อหาในช่องของเราใช้เวลาก็ประมาณเกือบเดือนนะเป็นต้นฉบับน้อยไงมันต้องเพิ่มเนื้อหาให้มากครับแนะนำคือถ่ายเองทำเองดีที่สุด